เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถย้อนดูบทเรียนที่ผ่านมาในปีนี้ และมองไปสู่อนาคตในปีหน้าครับ เพื่อช่วยเป็นทั้งการสรุปบทเรียนและการคาดการณ์ไปสู่อนาคตที่กำลังจะมาถึงครับสำหรับวงการกีฬาเองนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนับเป็นปีที่โลกกีฬายังคงรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับ และยังคงต้องทำการแข่งขันแบบปิดในหลายมหกรรมการแข่งขันครับ และนี่คือภาพรวมนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาปีที่เราได้เห็นในสิ่งที่เรียกว่าโอลิมปิกบับเบิลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับโตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ หรือโอลิมปิกฤดูร้อนที่จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกนะครับ ที่ถูกเลื่อนการแข่งขันออกเป็นเวลา หนึ่ง ปี และเป็นครั้งแรกนะครับที่จัดการแข่งขันแบบ bubble seal นั่นคือการแยกกลุ่มคนออกเป็น สาม ชั้น bubble นะครับ โดยชั้นในที่สุดนะครับก็คือนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ วงนอกออกมานะครับก็คือทีมสื่อจากทั่วโลก และวงที่ สาม วงนอกที่สุดนะครับก็คือผู้คนที่อยู่ในกรุงโตเกียวนั่นเองครับ ตลอดการแข่งขันนี้นะครับ The Standard ได้ไปประจำการอยู่ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ แม้ว่าจะเป็นโอลิมปิกที่เงียบเหงาในเรื่องของเสียงกองเชียร์ในสนามนะครับ แต่โตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ ในฐานะเจ้าภาพเนี่ยได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดความประทับใจของการแข่งขันกีฬาออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ โดยเฉพาะในการแข่งขันกรีฑานะครับ ที่เราได้เห็นการแบ่งเหรียญทองการกระโดดสูงนะครับ ระหว่างจานมาโคแทมเบรีและมูซานบาซิมครับการตัดสินใจของซีโมนไบลน์นะครับ ยอดนักยิมนาสติกที่ตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันนะครับ เพื่อปกป้องสภาพจิตใจของตัวเธอเอง และท้ายที่สุดนะครับ ก็คือการต่อสู้ของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ทำให้เราได้ หนึ่ง เหรียญทองและ หนึ่ง เหรียญทองแดงนะครับ จากเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย และสุดาพรศรีสอนดี นักกีฬามวยสากลหญิงทีมชาติไทยครับ ซึ่งนับเป็นความประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้นะครับ ที่เราได้อยู่ท่ามกลางวินาทีประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน ทั้งความท้าทายของการเป็นเจ้าภาพท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาด และความยิ่งใหญ่ในจิตใจของนักกีฬาทุกคนที่เดินทางมาแข่งขันในครั้งนี้ครับ ส่วนผลงานที่น่าประทับใจในปีนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นบาสเดชาพลและปอป้อซับซีรี คู่ผสมมือหนึ่งของไทยที่ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งคู่ผสมมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จครับ โดยผลงาน แปด แชมป์ในปีเดียว และกลายเป็นแบดมินตันคู่แรกของประเทศไทยนะครับ ที่คว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จที่สเปนเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้ครับ ปิดท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับด้วยเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากที่สุดในโลกกีฬาปีนี้นะครับคงต้องยกให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับที่คริสเตียน เอริกเซนกองกลางของทีมชาติเดนมาร์กเกิดอาการวูบนะครับระหว่างการแข่งขันที่พบกับฟินแลนด์แต่เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับที่เกือบจะกลายเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของเอริกเซนกลายเป็นวินาทีแห่งความเป็นมืออาชีพทั้งจากนักเตะและเจ้าหน้าที่ในสนามครับเมื่อซีมองแคลร์กัปตันทีมชาติเดนมาร์กเรียกเพื่อนร่วมทีมมาทำกำแพงมนุษย์ปกปิดภาพของเอริกเซนระหว่างการปฐมพยาบาลและไปให้กำลังใจภรรยาของเอริกเซนครับทุกอย่างจบลงเมื่อเอริกเซนกลับมาหายดีเป็นปกตินะครับและทั่วโลกได้ยกย่องการตัดสินใจของทุกคนในสนามในวันนั้นที่ใช้ความเป็นมืออาชีพในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้อย่างดีเยี่ยมครับ ก้าวเข้าไปสู่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีที่จะเต็มไปด้วยมหกรรมกีฬาระดับโลกเลยนะครับ ทั้งซีเกมที่เวียดนาม เอเชียนเกมที่หังโจวจีน และโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งนะครับ จนถึงฟุตบอลโลกที่กาตาร์จะแข่งขันกันในปีเดียวกันทั้งหมดเลยครับ แต่สิ่งที่จะเป็นความท้าทายสำหรับกีฬายังคงเป็นการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ ซึ่งยังคาดการณ์ความรุนแรงของเชื้อได้ยากลำบากนะครับ แต่สิ่งที่เรารู้ในวันนี้แล้วคือ เชื้อตัวใหม่นี้มีอัตราการแพร่ระบาดที่รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นที่ผ่านมาครับ โลกกีฬาจึงยังต้องเฝ้าติดตามการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดนะครับ และยังคงต้องเตรียมพร้อมที่จะเลื่อนหรือแข่งขันแบบปิดโดยไม่มีคนดูต่อไปในบางสถานการณ์ครับ ในแง่ของมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งสองรายการในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะต้องพบเจอกับมรสุมการตั้งคำถามของเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนั่นเองครับ เริ่มต้นที่โอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งนะครับ ที่ตอนนี้ถูกบอยคอตทางการทูตไปแล้วจาก สี่ ชาตินะครับ ทั้งสหรัฐ อังกฤษ แคนาดา และออสเตรเลีย ที่จะไม่ส่งเจ้าหน้าที่ทูตและตัวแทนรัฐเข้าร่วมการแข่งขันครับ เพื่อส่งสัญญาณความไม่พอใจนะครับ ต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ซินเจียงของรัฐบาลจีนครับแต่พวกเขาก็ยืนยันนะครับที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน เพราะมองว่าความพยายามและความตั้งใจของนักกีฬาไม่ควรที่จะสูญเปล่านะครับจากการบอยคอตทางการเมืองครับ รวมถึงการหายตัวไปของเผิงช่วยนะครับนักเทนนิสหญิงจีนที่ออกมากล่าวหาว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยจางเกาลี่อดีตรองนายกรัฐมนตรีจีน จนส่งผลให้นะครับ ดับเบิลยู ที เอ ตัดสินใจถอนทุกรายการเทนนิสออกจากจีนครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของโลกกีฬานะครับ ที่จะตัดสินใจสูญเสียแหล่งรายได้ และฐานกีฬาขนาดใหญ่ เพื่อเรียกร้องและปกป้องความเป็นอยู่ของนักกีฬาในสมาคมครับเช่นเดียวกับฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนะครับ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันครับ ตลอดวิกฤตการแพร่ระบาดที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้อุตสาหกรรมกีฬาสูญเสียรายได้อย่างหนักเลยนะครับ จากการเลื่อนการแข่งขัน แข่งขันแบบปิด และการเพิ่มรายจ่ายจากการเพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดถึงการเปิดช่องทางรายได้ใหม่ของวงการกีฬาในสหรัฐไปแล้ว เมื่อเกิดการยกเลิกกฎหมายพนันกีฬา ส่งผลให้ลีกกีฬาแข่งขันนะครับ สามารถขายสถิติตัวเลขที่ใช้สำหรับการพนันให้กับบริษัทผู้รับพนันอย่างถูกกฎหมายได้ จนกลายเป็นช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ของลีกต่างๆครับ มาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สื่อต่างประเทศคาดการณ์ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิทัลและ NFT ที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในโลกกีฬา โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ คริปโต ดอท คอม ผู้ให้บริการด้านการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล ได้เข้ามาสนับสนุนทั้ง เอฟ วัน ยู เอฟ ซี และล่าสุดนะครับ ได้ทุ่มเงินจำนวน เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซื้อสิทธิ์ชื่อสนามกีฬา Staples Center สนามกีฬาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกาครับ รวมถึงผู้ให้บริการด้านสกุลเงินดิจิทัลอีกหลายองค์กรนะครับ ที่หันมาสนับสนุนวงการกีฬามากขึ้น แซค ชูเกอร์แมน รองประธานวัสเซอร์แมน บริษัทการตลาดกีฬาจากสหรัฐนะครับ เปิดเผยว่าแบรนด์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล ไม่กลัวนะครับที่จะทุ่มเงินลงทุนในโลกกีฬา เพราะเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเป็นสกุลเงินดิจิทัลเป็นสิ่งที่หลายคนยังไม่มีความเข้าใจอย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นผู้ให้บริการต่างๆ ต้องการที่จะสร้างช่องทางการสื่อสาร และต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในวงกว้างครับ นั่นเป็นสาเหตุนะครับที่แบรนด์เหล่านี้เห็นประโยชน์จากการปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ทางโทรทัศน์ โซเชียลมีเดีย และเสื้อแข่งขันกีฬานั่นเองครับ ตัวอย่างการใช้งานของสกุลเงินดิจิทัลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ คือการที่สโมสรอย่างโยโกฮาม่าใน เจ ลีก สาม เนี่ยเปิดขายโทเค็นให้กับแฟนกีฬา โดยแฟนกีฬาที่ถือโทเค็นของสโมสรนะครับ จะมีสิทธิ์โหวตการออกแบบชุดแข่งขันของสโมสร นักเตะยอดเยี่ยมประจำปี สิทธิในการเข้าซื้อตั๋ว วี ไอ พี และสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายครับ รวมถึงอีกหลายสโมสรในอิตาลีนะครับ ที่นำร่องการออกโทเค็นและมอบสิทธิประโยชน์เพิ่มให้กับแฟนกีฬาที่ถือโทเค็นของสโมสรครับ นี่ก็ถือเป็นการสร้างช่องทางการสื่อสารกับแฟนกีฬาใหม่ ช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ของสโมสร และเป็นการ decentralize การตัดสินใจต่างๆของสโมสรไปสู่แฟนบอลอีกด้วยครับ นอกเหนือจากสกุลเงินดิจิทัลที่ผู้ให้บริการเทเงินสนับสนุนเข้ามาสู่วงการกีฬา เพื่อสร้างแบรนด์ awareness และกระตุ้นการใช้งานในรูปแบบต่างๆ แล้วนะครับ NFT หรือ Non-Fungible Token Deloitte คาดการณ์นะครับว่า NFT ของกีฬาเนี่ยจะมีมูลค่าการซื้อขายสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ เมื่อลีกการแข่งขันต่างๆนะครับ เริ่มนำเอาช็อตไฮไลท์วิดีโอสำคัญมาขายเป็น NFT มากขึ้นครับ ปรับพฤติกรรมการสะสมของแฟนกีฬานะครับ จากการ์ดและเสื้อ มาสู่โมเมนต์สำคัญของทีมโปรดมาสะสมในโลกดิจิทัลนั่นเองครับ นอกเหนือจากโมเมนต์สำคัญนะครับ ลีกหรือสโมสรรวมถึงนักกีฬานะครับ สามารถขาย NFT เป็นศิลปะที่ได้รับการวาดหรือออกแบบโดยนักกีฬาชื่อดังอีกด้วยครับ ขณะที่แบรนด์กีฬาอย่าง Adidas นะครับ นอกเหนือจากการทำสินค้าในรูปแบบของ NFT แล้วเนี่ย Adidas นะครับยังได้เปิดจับจองพื้นที่ใน Metaverse อย่าง Sandbox ในขณะที่ Manchester City ได้ประกาศความร่วมมือกับ Sony นะครับ เตรียมทำสนามในโลก Metaverse ของตัวเองอีกด้วยครับสำหรับการปรับตัวครั้งใหญ่นี้นะครับ ส่วนหลักน่าจะประกอบไปด้วยการสร้างช่องทางการสื่อสารกับแฟนๆ ทั้งในแง่ของการสร้างรายได้ และความเชื่อมโยงกับแฟนกีฬาครับ แต่สำหรับพื้นที่เสมือนจริงหรือ Metaverse สำหรับโลกกีฬานะครับ ต้องยอมรับว่ายังเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปี กว่าจะไปถึงสิ่งที่ใกล้เคียงกับการใช้งานเป็นวงกว้าง หรือแพร่หลายได้ครับแต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เองนี้นะครับ เราก็เชื่อว่าจะเป็นปีที่เราได้เห็นการทดลองในรูปแบบของการสื่อสารกับแฟนกีฬาในรูปแบบใหม่ๆ ไม่มากก็น้อยครับ และนั่นก็คือภาพรวมของโลกกีฬาตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ และการคาดการณ์ไปสู่โลกกีฬาในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับ ขอบคุณแฟนเพจ The Standard ทุกท่าน ที่ติดตามคอนเทนต์กีฬาของเรามาตลอดทั้งปี และผมเชื่อนะครับว่าปีหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่เต็มไปด้วยความสนุกและตื่นเต้นสำหรับโลกกีฬา ทั้งในด้านของการแข่งขันนะครับ และนวัตกรรมที่จะเข้ามาเชื่อมโยงแฟนกีฬากับทีมโปรด หรือฮีโร่นักกีฬาในดวงใจของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง The Standard ก็จะเกาะติดรายงาน และก็นำพาเรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์จากโลกกีฬานะครับ ให้กับทุกท่านเช่นเคยในปีหน้าครับ ผมก็อยากใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกท่าน และขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับทุกๆคนเลยครับ สวัสดีครับ